อ้าวสวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Krukahkai มีอะไรมาเล่าให้ทุกคนฟังเนาะสำหรับสาวๆคนไหนที่ผิวติดสารมาก่อน ติดสารสเตียรอยด์ติดสารประหลอดมาก่อนผิวหน้าผิวแหก ผิวแหก ผิวพังมาทางหน้า เหมือน Krukahkai เองเมื่อสมัย 3 เดือน 3 เดือน 4 เดือนที่แล้ว Krukahkai เองก็ผิวติดสารมาก่อนหน้าแหกหน้าพังทั้งหน้าเหมือนกัน วันนี้ Krukahkai มีสูตรในการกู้ผิวหน้ากลับคืนมาได้เพราะว่า Krukahkai เองใช้เองกับมือเนาะแล้วก็ ดูแลตัวเองมาด้วย แล้วก็มันเป็นอะไรที่ Krukahkai เข้าใจเลยนะว่าคนที่แบบผิวแพ้สารติดสารประหลอดติดสารสเตียรอยด์มันพอหน้าพังปุ๊บเราก็ไม่มีความมั่นใจถูกต้องไหมแล้วก็ทำยังไงก็ไม่หายรักษายังไงก็ไม่หายวันนี้ Krukahkai เองมีเทคนิคดีๆ มาแนะนำให้กับสำหรับสาวๆคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าผิวแพ้สารติดสารประหลอดติดสารสเตียรอยด์มา Krukahkai เองเคยเจอมาแล้วแล้ว Krukahkai เองก็ใช้วิธีนี้ในการกู้ผิวหน้าเนาะอันดับแรกนะคะ ทุกคนเราต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ถ้าวันไหนเราใช้ครีมผิดคือ มันผิวติดสารไปแล้วอะเนาะไม่ต้องไปตามหาว่ามันติดสารมาจากครีมตัวไหนเราไม่ต้องไปตามหาเลยเพราะว่าคือหน้ามันได้พังไปแล้วก็ต้องทำการยอมรับแล้วว่าเออหน้าฉันพังไปแล้วนะอะไรเงี้ยที่เราจะทำได้คือเราต้องมาหาวิธีแก้ ถ้าวันนี้เรามาแก้มาหลายวิธีแล้วมันยังไม่ดีขึ้นวันนี้เรามาฟังวิธีของ Krukahkai ที่จะแนะนำให้สำหรับสาวๆในวันนี้เนาะเพราะ Krukahkai เองก็ผิวแหกผิวแพ้มาก่อนผิวติดสารประหลอดมาก่อนติดสารสเตียรอยด์มาก่อน Krukahkai ใช้วิธีนี้คือ Krukahkai พักหน้าไปก่อน ใช้วิธีการพักหน้าไปก่อนคืองดใช้ครีมไปเลยครีมไม่ใช้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ล้างน้ำเปล่าล้างน้ำสะอาดเรานี่แหละ แล้วก็ใช้วิธีเอาไข่ขาว เอาเฉพาะไข่ขาวนะทุกคนมาพอกไว้พอกให้เต็มหน้าเลยนะคะ ทุกคนเอาไข่ขาวมาพอกให้เต็มหน้าเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ เพื่อไข่ขาวนี่มีประโยชน์นะคะ ทุกคนช่วยดูดซับดูดซึมสารพิษที่ตกในที่ตกในผิวหน้าเราอะที่เป็นสารที่สารไม่ดีอะสารตกค้างอะไรพวกเนี้ยพยายามเขาจะดูดเอาสารนั้นออกจากหน้าเราให้หมด แล้วมาร์ก พอกทิ้งไว้ประมาณ10นาทีหรือ30นาทีทำอย่างนี้ประมาณ1อาทิตย์เอาเฉพาะไข่ขาวนะทุกคน เอาแค่เฉพาะไข่ขาวแค่นั้นแล้วครีมอะไรก็คืองดไปให้หมดเลยอาทิตย์หนึ่งอะยังไม่ต้องทาครีมไม่ต้องทาอะไรทั้งสิ้น ทาน้ำล้างน้ำเปล่า แล้วก็พอกไข่ขาวทิ้งไว้แค่อาทิตย์เดียว แล้ว Krukahkai เองก็พอจบอาทิตย์หนึ่ง Krukahkai เองก็เริ่มมาใช้น้องเซรั่มของพอลิสต้านะคะ ทุกคนใช้เซรั่มช่วยในการเร่งฟื้นฟู ช่วยในเรื่องของลดสิวลดฝ้าลดกระรอยแดงรอยดำต่างๆ จากการเกิดสิวจะเกิดจากการแพ้ สารปรอทสารสเตียรอยด์แล้วก็น้องสารสกัดน้องทั้งหมด 18 ชนิด แล้วก็เนื้อเซรั่มน้องก็จะใสๆแบบนี้นะคะ ทุกคนสารสกัดน้องเข้มข้นมากเลยนะคะ ทุกคนสามารถซึมลึกไปถึงชั้นเซลล์ผิวหนังชั้นหนังแท้ของเรานะคะทุกคนช่วยไปเติมคอลลาเจนข้างในเนาะช่วยในเรื่องของผิวนุ่มชุ่มชื่น ลดสิวลดฝ้าลดกระแล้วอีกตัวหนึ่งนะคะ ทุกคนครูไก่ใช้ตัวคอลลาเจนฟิลเลอร์ช่วยอีกรอบหนึ่งนะคะ ทุกคนอันนี้เทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะทุกคนตอนนี้เราไม่ต้องไปเข้าคลินิกให้เปลืองสตางค์ไม่ต้องไปเจ็บตัวให้คลินิก ไม่ต้องไปเสียสตางค์เยอะๆแล้วนะคะ ทุกคนเรามีแบบทาแล้วนะคะ ทุกคนซึ่งคุณภาพเทียบเท่ากับฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะทุกคนคุณภาพเท่ากันเลย เห็นผลเหมือนกันแน่นอน ไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นทั้งสองตัวก็ไม่มีสารใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนเราไม่ได้ผสมสาร เราไม่ได้ใส่สารสเตียรอยด์เราไม่ได้ใส่สารปรอทเราไม่ได้ผสมน้ำหอมใดๆทั้งสิ้น ปลอดภัย 100%หายห่วง แล้วครูไก่ทาเซรั่มก่อนลงเซรั่มก่อน แล้วก็เอาตัวน้องคอลลาเจนฟิลเลอร์ลงตามหลังนะคะ ทุกคนครูไก่แค่ใช้แค่เม็ดถั่วเขียวเนาะไม่ได้ใช้เยอะเลยนะคะ ทุกคนใช้แค่นิดเดียวเสร็จแล้วก็ตบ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 ให้ทั่วที่ทั่วหน้าเสร็จแล้วครูไก่ก็ใช้วิธีการนวดหน้านวดหน้าให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนนวดหน้าเสร็จ 2 อาทิตย์ใช้นวดหน้าแบบนี้แหละค่ะไปเรื่อยๆเช้าเย็นเช้าเย็น ทาลงครีมลงเซรั่มเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วก็นวดเช้าเย็นเช้าเย็นแบบนี้นะคะ ทุกคน2อาทิตย์นะคะ ทุกคนแค่2อาทิตย์นะครูไก่เองเห็นผลแล้วนะคะ ทุกคนหลังจากที่หน้าแหกหน้าพังมาก่อน2อาทิตย์เห็นผลมันจะรู้สึกได้ถึงความแบบนุ่มชุ่มชื่นมาจากข้างใน น้องจะเข้าไปเติมคอลลาเจนให้เราถึงข้างในถึงระดับชั้นเซลล์ผิวข้างใน ชั้นหนังแท้ของเราข้างใน ไปเติมคอลลาเจนให้เราข้างในเสร็จไปเติมความนุ่มชุ่มชื่นให้กับข้างในเสร็จแล้วเขาก็จะค่อยๆดันมา ค่อยๆดันมาสู่ข้างนอกดันมาออกมาข้างนอกเสร็จแล้วก็จะค่อยๆดันรอยสิวรอยฝ้ารอยกระที่อยู่ตามใบหน้าของเราแล้วค่อยๆดันออกมาทำให้ ผิวหน้าที่เคยแห้ง แล้วก็เป็นที่เป็นสิวเป็นริ้วเป็นรอยก็จะค่อยๆจางลงค่อยๆจางลงไปเรื่อยจนเป็นหน้าใสแบบนี้แหละค่ะทุกคนหน้าใส4เดือนนะคะ ทุกคนนี่หน้าครูไก่เป็นแบบนี้แล้วนะคะ ทุกคน4เดือนจากการใช้น้องพอลิสต้า อันนี้ครูไก่เอาประสบการณ์มาเล่าให้ฟังนะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวติดสารปรอทติดสารสเตียรอยด์แล้วยังหาทางออกไม่ได้วันนี้ครูไก่มาชี้ช่องทางให้แล้วเนาะอยากที่จะให้ทุกคนรับน้องไปดูแล เนาะ อยากให้ทุกคนได้ทดลองใช้น้องเดินทางมาจากเกาหลี import มาจากเกาหลีเลยนะคะทุกคนปลอดภัย 100%หายห่วง สารสกัดจากธรรมชาติล้วนๆถ้าวันนี้คุณลองมาหลายวิธีแล้วคุณยังไม่สามารถลดสิวลดฝ้าลดกระให้กับใบหน้าคุณได้วันนี้อยากจะให้คุณทุกของ อยากจะให้ทุกคนลองเปิดใจรับน้องพอลิสต้าไปทดลองใช้ดูครูไก่ยืนยันการันตีเห็นผลแน่นอน ถ้าคุณไม่ได้มี ผิวไม่ได้แบบมีปัญหาผิวหน้าเยอะเหมือนครูไก่ ยิ่งต้องใช้แล้วก็คุณจะยิ่งเห็นผลเร็วขึ้นคืนสองคืนอ่ะวันสองวันคุณก็เห็นผลแล้ว อันนี้ไม่ได้มโนแต่อย่างใดทั้งสิ้น แต่ว่าเจ้าของแบรนด์เขาก็ เขาก็เห็นผลมาแล้ว และครูไก่เองก็เห็นผลมาแล้ว แล้วก็ลูกค้าอีกหลาย ๆ คนเขาก็เห็นผลมาแล้ว วันนี้ก็เลยอยากที่จะ มา เลยอยากจะออกมาแบ่งปันให้กับคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้าเยอะๆ แล้วยังหาทางออกไม่ได้เนาะวันนี้ครูไก่เองยังจัดโปรโมชั่นให้นะคะ ทุกคนจากน้องราคาปกติ 1,290 บาท วันนี้ครูไก่จัดโปรโมชั่นให้ที่ 890 บาท อันนี้ก็ 890 บาท อันนี้ก็ 890 บาทนะคะ ทุกคน สองชิ้นนี้นะคะ ทุกคน 1,780 บาท ส่งฟรีทั้งแบบโอนแล้วก็แบบเก็บปลายทางเลยนะคะ ทุกคน ไม่ต้องไปเสียสตังค์แพงๆเข้าคลินิกอีกแล้วนะ แค่จบที่ชุดนี้ชุดเดียวเลยอ่ะสนใจอยากที่จะรับน้องไปดูแลผิวหน้าตัวเองก็จิ้มลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์หรือไม่ก็ทักคอมเมนต์ที่ หลังบ้านมาได้นะคะ ทุกคนหรือทักที่ข้อความมาได้เลยนะคะ หรือไม่ก็ทักไปที่ Line @krukehkai.me นะคะ ทุกคนครูไก่ยินดีให้คำแนะนำแล้วก็จะมีแอดมินรอตอบคำถามกับทุกคนอยู่นะคะ ทุกคน วันนี้ครูไก่ไปแล้วเดี๋ยววันหลังมีอะไรมาเล่าให้ฟังอีกสำหรับคนที่แบบมาแก้ไขปัญหาให้สำหรับสาวๆอีกหลาย ๆ อย่างเพราะว่ามีอีกเยอะแยะเลยที่ครูไก่จะมาเล่าให้ทุกคนฟัง วันนี้ไปก่อนดีกว่าค่ะเนาะบ๊ายบาย